สวัสดีค่ะ ช่วงพี่ขวดเข้าครัววันนี้เราจะมาทำเมนูสามชั้นทอดกระเทียมพริกไทยนะคะ เมนูนี้เตรียมเครื่องปรุงง่ายมากๆเลย เพราะว่าก็จะมีแค่สามเกลอแป้งข้าวเจ้า แป้งทอดกรอบ แล้วก็หมูสามชั้นเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ วันนี้สามชั้นที่เราใช้ก็ประมาณครึ่งกิโลนะคะ เราก็จะใส่สามเกลอลงไปเลยค่ะ สามเกลอวันนี้เราจะใช้เยอะหน่อยนะ เพราะว่ามันจะได้หอมๆ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ค่อยชอบกลิ่นกระเทียมพริกไทยรากผักชีตรงนี้จะใส่น้อยหน่อยก็ได้นะคะ ซอสปรุงรสฝาเขียวค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำปลาเพิ่มความหอมค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะเช่นกันค่ะ ใส่น้ำตาลทรายตัดรสเล็กน้อยค่ะ หนึ่งช้อนชานะคะ แล้วให้เราเติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยค่ะ เพราะมันจะได้เป็นน้ำซอสนะคะ ให้เราคลุกเคล้าได้เลยค่ะ นวดนวดเขานะคะ เครื่องปรุงมันจะได้ซึมเข้าไปในตัวหมูสามชั้นค่ะ ถ้าเราจะดูว่าเราจะต้องนวดนานแค่ไหนนะคะ ก็ให้ดูประมาณว่าเนี่ยจะเห็นว่ามันมีน้ำจากที่เราใส่ไว้เป็นน้ำซอสแบบนี้นะคะ เราก็นวดไปจนกว่าน้ำตรงนี้จะแห้งเลยนะคะ ก็แสดงว่าหมูเขาได้ดูดพวกน้ำซอสพวกเครื่องปรุงพวกนี้เข้าเนื้อไปหมดแล้วค่ะ นี่นะคะก็จะเห็นว่าหมูเขาก็ดูดน้ำเข้าไปหมดแล้วนะคะ เนี่ยแห้งเลยเห็นไหม ทีนี้นะคะเราก็พักทิ้งเขาไว้แบบนี้นะคะ ประมาณครึ่งถึงหนึ่งชั่วโมง แต่ถ้าเกิดใครที่ยังไม่ได้ทำเลย สามารถเก็บเข้าตู้เย็นไว้ได้ข้ามคืนแล้วค่อยนำมาทอดตอนเช้าอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่อันนี้เราจะทำทานเลย เดี๋ยวเราก็จะนำไปแช่ตู้เย็นไว้หนึ่งชั่วโมงค่ะ ในระหว่างนี้เราก็มาทำน้ำจิ้มแจ่วมะขามรอไว้นะคะ เราก็มาเริ่มจากบีบน้ำมะนาวกันก่อนเลยค่ะ อัตราส่วนตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับความชอบนะคะ ใครชอบเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยก็สามารถปรับเพิ่มรสได้ค่ะ น้ำปลาค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนชาค่ะ น้ำมะขามเปียก ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วเราก็ใส่พริกป่นตามชอบเลยนะคะ ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็แล้วแต่เราเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วก็ใส่ หอมแดงซอย แล้วก็ผักชีนะคะ แค่นี้เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะได้น้ำจิ้มแซ่บไว้ทานกับสามชั้นทอดกระเทียมแล้วค่ะ นี่ก็ครบหนึ่งชั่วโมงนะคะ ที่เราแช่พักไว้ในตู้เย็นค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาทำในส่วนของแป้งทอดกรอบกันนะคะ เราก็จะใช้แป้งข้าวเจ้า สองช้อนโต๊ะนะคะ แป้งทอดกรอบก็ประมาณสองช้อนโต๊ะเนี่ยค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำเปล่าแช่เย็นจัดลงไปนะคะ ค่อยๆทยอยใส่ก็ได้นะคะ แต่วันนี้เราจะทำให้ตัวแป้งเขาออกเป็นเหลวๆนิดนึงค่ะ ไม่ต้องข้นมาก นี่นะคะ เราก็จะให้เขาเหลวประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วก็เทลงบนหมูสามชั้นได้เลยค่ะ คลุกเคล้าให้ทั่วเลยนะคะ เวลาพูดถึงการทอดหมูสามชั้นเนี่ยหลายๆคนก็จะกลัวนะ เพราะว่ามันจะกระเด็นปุ้งปังมากๆเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเรามีเคล็ดลับที่ทำให้ทอดออกมาแล้ว มันจะไม่กระเด็นนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ ตอนนี้นี่คลุกให้ทั่วๆเลยนะคะ เราก็มาตั้งกระทะเทน้ำมันลงไปนะคะ กะว่าให้พอดีกับหมูสามชั้นนะคะ พอน้ำมันเริ่มจะร้อนนะคะ ให้เราเทแป้งทอดกรอบลงไปประมาณช้อนหนึ่งนะคะ วิธีนี้ค่ะจะช่วยลดการกระเด็นของน้ำมันได้ค่ะ เกลี่ยๆเขาสักหน่อยนะคะ เสร็จแล้วก็เตรียมใส่สามชั้นที่เราคลุกแป้งลงได้เลยค่ะ ในช่วงแรกปล่อยเขาลอยให้เขาเซ็ตตัวสักนิดนึงก่อนนะคะ พอดูว่าเขาเริ่มจะเซ็ตตัวแล้วนะคะ ให้เราปรับเป็นไฟกลางแล้วก็ค่อยๆขยับขยับเขานิดนึงค่ะ นี่ค่ะ แล้วรอดูก่อนนะคะ เพราะว่ามันยังมีบางชิ้นที่แป้งเขายังไม่ได้เซ็ตตัวนะ ตรงนี้เราก็ยังไม่ต้องไปคนอะไรเขามากค่ะ นี่นะคะ เราก็จะทอดด้วยไฟกลางมาเรื่อยๆนะคะ สีสันนี่เราก็แล้วแต่เราเลยนะ ถ้าใครชอบทานแบบมันยวบๆหน่อยนะคะ ก็จะเอาขึ้นเลยก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าใครชอบทานแบบให้เขากรอบๆนิดนึงนะคะ ก็ทอดต่อไปอีกสักนิดนึงค่ะ เนี่ยเห็นไหม ถ้าเกิดเราใช้วิธีนี้นะคะ ใส่แป้งทอดกรอบลงไปนิดนึงเนี่ย สามชั้นนี่จะไม่มีการกระเด็นเลย ทอดง่ายทอดสบายเลยนะคะ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเราทอดต่ออีกหน่อยนึงเนาะ นี่นะคะ เดี๋ยวของเราก็จะเอาสีเหลืองประมาณนี้นะคะ ตอนนี้ให้เราปรับเป็นไฟแรงสุดเลยนะคะ เพื่อเป็นการรีดน้ำมันค่ะ คนไปเรื่อยๆแบบนี้ก่อนนะคะ เอาละค่ะ เสร็จเรียบร้อยปิดไฟได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สามชั้นทอดกระเทียมพริกไทย ทำทานเองง่ายๆ อร่อยมากๆ เสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้มแจ่วมะขามนะคะ อร่อยมากๆ จะทานกับข้าวเหนียว หรือว่าจะทานกับข้าวสวยก็ลองทำกันดูนะคะ